สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles ครับ เราก็มาต่อกันกับภาษา Golang นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดเกี่ยวเรื่อง loop นะครับ การทำ loop ด้วย for แล้วก็ while แต่ว่าต้องย้ำว่าการทำ while loop เนี่ย <coughs> ในภาษา Go เนี่ยเราใช้ for ในการทำ while แทนนะครับ ก็คือเพื่อเลียนแบบการทำงานแบบ while โดยที่ ไม่ต้องมีการใส่พวก ตัว initial แล้วก็ตัว operator ไม่ได้ใส่นะครับ คราวนี้ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีพูดว่าเอ๊ะถ้าเกิดต้องการจะเบรกหรือออกจาก loop เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ก็คือรู้สึกว่าเหมือนจะใช้คำสั่งเบรกได้เลยถูกปะ
ใช่ครับ
ก็เอาละก็ในกรณีนี้นะครับ เบื้องต้นก่อนผมแชร์หน้าจออยู่เอา record ด้วยนะโอเคกันพลาดนะครับ ผมก็จะทำการลองพิมพ์ว่า npx นะครับ แล้วก็ go แล้วก็ go ขีด mon ใช่ไหมแล้วก็ index ต้อง cd มาก่อนเนอะ example ห้า แล้วก็ npx นะครับ go mon แล้วก็ index นะลองดูกันก่อนนะครับ ก็ เราน่าจะลองดูกับตัวกรณีไหนดีอ่ะเช่น กรณีนี้แล้วกันเนอะสมมติถ้าเกิดพี่ if แล้วก็บอกว่านะครับ sum นะครับมันมีค่า มากกว่าใช่ไหมนะครับอันนี้มากกว่า ห้าร้อย เมื่อไหร่นะครับ ก็ให้ทำการเบรกเลย ดูซิมันจะเบรกได้จริงไหมนะครับ ก็รอดูรันอ่าโอเค ก็คือพอเกินห้าร้อยมันก็จะเบรกออก นี่คือเบรกออกจาก loop แต่ถ้าเกิดเป็น <coughs> เขาเรียกว่าให้ return ก็ได้ปะมันก็ return ออกจากฟังก์ชันไปเลยปะ อ่าอันนี้ก็
ก็ต้องใช้ฟังก์ชันครับ
ก็ลอง return ดูก็คือออกจาก main อ่ะนะครับอ่า
อืม
ก็คือไม่ต้อง print นะครับก็จะเห็นว่าข้างล่างมันยัง print เบิ้ลเห็นไหมนี่คือจะออกก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็น break หรือ return ก็ได้นะครับ โอเคเนอะคราวนี้ในคลิปนี้นอกจาก basic นะเรื่อง loop basic แล้วเนี่ยเราเดี๋ยวจะทำเพิ่มในส่วนของพวกการทำ loop ที่เป็นแบบ for each ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่าในภาษา
นี่
Go เนี่ยจะใช้เป็นคำว่า for range ครับ
for range เหรอ for range อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตโคลนก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
<coughs> แล้วก็เป็น loop แบบที่ใช้เป็นคำว่า for range ใช่ไหม for
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูดีกว่า range ยังไง range length เหรอ
อ่า
เออ เดี๋ยวตรงไหนวะ for for for
ก็ตรง for each ครับน่าจะเป็น for แล้วก็ range ครับ
นี่คือ for each อ่าอ๋อ range นะครับ โอเค ก็ <coughs> enter ก่อนนะ for แล้วก็ length นะครับอ่ะโอเค ก็หลังนั้นก็ทำการไม้ตัวนี้พี่จะทำการเคลียร์ของเก่าทิ้งออกให้หมดก่อนแล้วกัน พรึบ นะครับ ก็ดูจากโค้ดเนี่ยก็เข้าใจว่าเราพยายามจะจำลองข้อมูล array นะครับใช่ไหมนะนี่คือเป็น
ใช่ครับ
array แล้วก็ type อืมคล้ายๆเหมือนภาษา TypeScript นะครับ ก็เออก็โค้ดก็ดูสั้นๆดีนะดูแปลกๆดี <coughs> ก็ก็เป็น A นะครับแล้วก็แบบ short form นะนะครับ แล้วก็เป็น array ก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย type แล้วก็วงเล็บเพื่อทำการจำลองข้อมูล
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าใช้เป็นปีกกาแทนผมมันงงๆกันนะ <laughs> มันมันจริงๆ bracket นะ
อีกาใช่ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็ของเราเป็นอะไรเป็น A B C นะก็เป็น A นะครับ B แล้วก็ C ทำตามเลยเนอะเอาละหลังนั้นเราก็จะทำการให้มัน print ใช่ไหมแล้วก็ใช้วิธีการ
ใช่ครับ
loop แต่อันนี้มัน
อ่ามันมี snippet ให้อยู่ครับ
อ๋อมี snippet ด้วยอ่าทำไงพิมพ์ว่า for เนี่ย
for แล้วก็ r ครับ
อ่าอ๋อ for range โอเค อันนั้นพี่ก็ต้องพิมพ์อะไรเข้าไปเนี่ยโอ้ดูแล้วงงกันนะ
ใช่ครับ ก็ตัวแปรแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว
อ่าดูจากซิงค่ะ
index ครับ
อือฮึ
ก็คือเป็นเป็นตัว index ของอ่า array list แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นตัวข้อมูลข้างในครับ
แล้วพี่ต้องพิมพ์มา i
i ครับ
อ่าแล้วก็ตัวข้อมูลอาจจะเป็น item นะครับนี่เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ลบลบ
เอ่อ
var ทิ้งออกครับ
ลบวาทิ้งออก โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็น length ของเจ้าตัวแปลงเราก็คือตัว A นี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น data แล้วกันนะ จะได้ดู โอเคดังนั้นเราก็สามารถทำการอ่า dot print ใช่ไหม แล้วก็
ใช่ครับ
<coughs> อ่า i dot item นี่เหรอ ก็จะเป็น
ไม่ครับอ่า
comma
คอมมาครับ
อืมแล้วเกิดเราต้องการให้มัน format ดูดีหน่อยก็ได้แต่โอเค อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้มันก็ติดกันเลยเนอะก็ต้องลองถอยมาก่อน <coughs> โทษครับ แล้วก็ cd example อันนี้ไม่ได้ห้าอันนี้หกนะ ถูกปะนะพี่อาจจะต้องแก้หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อยากแก้เป็นหกก่อนชัวร์นะครับ แล้วก็หกเลยนะครับ แล้วก็รันคำสั่งปาบ ก็จะเป็นยังไงเนาะก็โอเค index ได้ แล้วก็เป็น A B C อันนี้มันมันมันตาม space เราเลยใช่ไหมถ้าพี่ใส่เยอะ อ๋อ มันยุบให้อัตโนมัตินะครับถ้าเกิดพี่ใส่เป็นลักษณะของ string อะเป็น dot ก็ได้เนอะได้ปะ
อ่าได้ครับ
อ่าได้ <coughs> แต่ว่ามันเหมือนมันมีเว้นวรรคตรงนี้พี่เนอะถ้าพี่ติดกัน
อืม
ก็คือต้องใช้เป็นอีกแบบหนึ่งโอเคนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้แค่ให้เข้าใจเฉยก็ เอ่อในที่นี้คือเป็นการ for length แต่ syntax ค่อนข้างจะวุ่นวายนะมันจริงๆ มันจะมีแบบ forEach ที่เหมือนกับพวกอ่า JavaScript ที่เป็น forEach อะเป็น functional อันนี้มันไม่ใช่ functional ใช่ไหมมันเป็นลักษณะการวนลูปธรรมดานะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็โอเคเอาล่ะมีเสริมอะไรไหมสำหรับการทำ for loop
for loop ก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วครับ
โอเค งั้นในคลิปนี้นะครับ ก็ก็นี่ loop ก็แค่นี้ก่อนนะ ผมเชื่อว่ามันจะมีเทคนิคอะไรที่แพรวๆกว่านี้นะ แต่ว่าก็เอาพื้นฐานก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอของจริงในเวิร์กช็อป โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ปิดก่อน ชั่ว